ถามอ้ายเราบอกว่า ควายผู้นี่น้อยขายได้น้อยเนาะ ตัวผู้น้อย ฮะ ตัวหมื่นกว่าๆบ่ นี่เขาก็ซื้อมาเลยสีเรียบร้อยเตรียมขึ้นรถนี่ ตัวใหญ่นี่มันซื้อมาแล้วบ่คือบ่เห็นมีตัวใหญ่หรือเอาไปหมดล่ะ เขาคอกมาแล้วเนาะ คอกมันอยู่ด้านหลังพี่น้องครับ ผมเพิ่งออกมาจากตลาดงัวเมื่อกี้ขี้ฝุ่นไงกลุ่มรถ ไป เอาอีกคลิปหนึ่งยาวๆกันพี่น้องครับนี่ก็สีเรียบร้อยนอนอะไรข้างล่างอยู่นี่เตรียมขึ้นรถ นี่ก็ผู นี่ตัวผู้ โอ้แม่นางน้อยเท่าไรพ่อตัวนี้แม่นางน้อยเท่าใด ห้อง 25,000แม่นางน้อย 25,000สูงเมตร 20โอ้ ควายขายดีพี่น้องวันนี้คุณ เทียบรถมาเลยมัน 25,000ตัวทำนี่ เป็นหยัง เอาง่วงขึ้นออกมาทางนี้ล่ะเอา พอมีเหล็กเบอร์บ่ มีโทรศัพท์บ่
098
098
324
324
9077
9077แม่นางน้อยครับ 25,000ต่อกันเนาะพี่น้องครับ เอาง่วง <laughs> ง่วงคือออกมาทางนี้ล่ะเฮ้ย <laughs> โอ้ถือรถ <laughs> ยางพาดงควายเนี่ยนะ <laughs> ซื้อไปเท่าไรเท่านานนะนี่ครับนี่ เท่าใด
มึงเด้อพอ
โอ้ยเอ้า <laughs> แม่ลูกเท่าใดนี่เฮ้ย
ขายแล้วขายแล้ว
ซื้อไปเท่าใดขายเท่าใดกันนี่
ตีขายแล้ว
หุ่นมันหาซื้อขายไปเท่าใดกันซื้อเท่าใดกัน
ขาย 30,000 กว่าครับ
สามกว่าเอ้า โอ้ยโอ้มันขึ้นฉีดสีเรียบร้อยเลยเตรียมขึ้นรถเอา ตัวผู้แม่ผู้ เอาประเทศนี้ของเจ้าประเทศนี้มา อุ้มมันไม่ได้บ่เหรอ <laughs> อุ้มมันขึ้นมา <laughs> มือหน้ามันเอาอุ้มสามขากันเอ้านอนประเทศนี้มันคักเลยประเทศเอ้า งัวมันบ่เคยมาเอ้า เว้ยออกไปก่อนเด้อพี่น้องครับ ตอนอยู่ครับตอนนี้ เพื่อบริไทยงัวไทยควายพี่น้องครับโอ้ตัวนี้มาเอาตัวนี้ก่อนแม่ลูกแม่หรือลูกผัวไอ้
ลูกแม่
ลูกแม่เด้อตัวนี้ ลูกแม่เขาให้แสดงตอนนี้
ให้ 20,000
โอ้ ลูกแม่ 20,000 เอ้า ห้องหาแม่รุดแม่ 20,000เท่าไหร่ให้ ห้องเท่าไหร่
ให้ 20,000 ซื่อ
20,000ที่ซื้อพอสิขายเท่าไหร่
ๆขาย 22,000
22,000ขาดกันอยู่แค่ 2,000เนาะ
เอาอาจารย์พาเราไปเนี่ย
เอา 22,000พี่น้องให้ 20,000 เอาประมาณเท่านี้แหละพี่น้องครับ มื้อนี้ตัวใหญ่คือเบียนไหนมันไปไสหมดล่ะ
ตัวไงเขาไปเขาคอกเพิ่น
โอ้ เขาคอกหมดเลยว่าตอน
ตัวใหญ่น่ะ
ตัวนี้22,000พี่น้องห้องไว้แต่ว่ามองเอาเงินคือ2
ไปเบิ่ง 33,000
เอาเลขมาโทรศัพท์มา
08
08
000
000
13964
13964 22,000โทรมาเมื่อกี้
บ่
มันไหนเท่าไหร่หรอหัวหน้า มันไหนเท่าไหร่
โอ้ยให้ต้นละ20,000
ตัวบักใหญ่เองเนาะ
แม่นครับ
ตัวผู้ตั้งห่างให้20,000มาตัน ว่าแต่ว่าเขามันดีเนาะเขามันงามเนาะ เขามันดีอยู่ได้พี่น้องเขาคุณนะนกกระโหลกบักใหญ่เนาะคุณนะ เรียบเราพี่น้องครับคุณเขียวก็มีนะ ยิงเขียวพร้อม มันไหน20,000เท่านั้นบ่อ้ายเจ้าเท่าใด
เดี๋ยว22,000
นั่น22,000ตัวผู้พี่น้องเอา เบิ่งในสองแบบพี่น้อง22,000นี่แมนบ่นี่บ่แมน ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
แล้วก็20,000
ซ้ำกันเนาะ เพิ่นแล้วมีสองตัวตัวนี้มันตีว่าเตี้ยบ่ผมยินเมื่อกี้
แม่นครับ
ไม่เตี้ยมันก็ อ๋อเดี๋ยวแต่มันเตี้ยเนาะหมองไหนมันถือมันก็เตี้ยหน่อยเนาะไอ้มีเบอร์บ่ โทรศัพท์ให้ผมเนี่ย
088
088
359
359
3769
3769โทรมาพี่น้องครับมาต่อเอาพี่น้องครับ
ครับ
มันเตี้ยว่ามันเตี้ยตัวนั้นมันก็ โทรต่อก็เนาะงานนี้เนาะ บ่ได้ก็กลับบ้านก็ได้มาอันนั้นนัดหนาควายมันสิดีไปเลยหนาตอนนี้ โอ้ยถึงแดดแล้วกูว่าทีนี้ มีหักกระติกเขาเว้ย เอ้า ตัวไหนนอนน้อยๆ ตัวเท่าไหร่น้อยสองตัวนี่ไอ้นี่ของไผนี่ ไปมาทายกล่องเขาเนี่ย จักบาทนี่ ฮะ อัน160บ่ ยินผุนเบิ้ง ตัวสิโฆษณาขายกะทิเขาให้วันนี้หันหน้ามา บ่ได้ทายควายทายคนขายกล่องเขาเนี่ยพี่น้องครับ160
60
ใบ160
60 บาท เอา60แต่สองกล่อง
มันแฝดบ่สองตัวนี่มันแฝดบ่ มันแฝดบ่ไอ้
บ่จ้ะ ขายแม่มัน
โอ้ตัวนี้เท่าไหร่หน่อยๆตัวนี้ เหลือเท่านี้เท่าไหร่
เพิ่นตัวละ
ฮะ
ตัว 2,500
นี่แม่มันบ่ตัวนี้บ่
บ่จ้ะ
โอ้ตัวละ 2,500 พี่น้องครับออกมาดูบ่แม่นตัวนั้นมันตัวผู้มันดูร่มบ่ได้พี่น้องออกมาก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ตัวละ 2,500 พี่น้องครับ โอ้ย ตะแคงครับเว้ยหลาหน่อย 2,500 สองตัวนี่ 5,000 พี่น้องครับ สองตัว 5,000
ขายได้ห้อง 3,500 ห้อง 3,500
ตัวนี้ 3,500 ลูก
จะมาขาย1 2,500
ลูกพี่
1,200 เออเพิ่นให้ 2,200
ไอ้ตัวนั้นเบอร์ตัวนั้นใส่ผมนี่ลูก
ฮะ
ใส่เบอร์ผมไปตัวนั้นสองตัวหน่อยนะ
โอ้
0
093
093
083
ครับ
1785
ครับผมสองตัวนี่ 5,000
จ้า
โอ้ยพี่น้องเสือไปเลี้ยงไว้เนี่ย
แม่น
เนาะมันขายแม่มันออกไปเมื่อแล้ว
แม่น อันนั้นมันอ่อน
เอ้าโอ้ยตัวนี้ลูกเบิ่มพันล้านได้นี่ลูกเบิ่มจูเนียร์บ่
เออเบิ่ม
เท่าไหร่นี่
เบิ่มจูเนียร์
เท่าไหร่นี่
3,500
<laughs> พุ่นห้องก็เป็นพี่น้องครับห้องก็ได้เด้อ อันพี่กับแม่นมานำกันนี่ ขายแม่นไปบ่ถึงไหน
แม่น
เบิ่มจูเนียร์
ซื้อกันเด้อ
อุ้ย ว่าเอา พูดน่ะห้องหาแม่เอาเบอร์มาไอ้มา ใส่เบอร์ผมเนี่ยลูกโทรศัพท์
เออนี่มันสิขายแล้ว
ขายตัวนี้บ่088
472
072
472 8268
ครับผมตัวแม่ตัวผู้ตัวผู้ ลูกก็เบิ่มมันยี่เนาะเบิ่มแท้บ่นี่ เบิ่มก้างทงหรือเบิ่มอุ้ย เอาพี่น้องซื้อเด้อมือ เสียงแท้เลยดิเอา ผมไปทายหน่อยพี่ทาย คนขายกล่องกระติกนี่แหละ ตลาดมันนี่คึกคักเลยพี่น้องคึกคักคึกคืนแห้งเพราะว่าเมื่อก็ขายได้เรื่อยๆนะว่ายขายได้เรื่อย
นี่ครับเอาในสวนตรงนี้นี่ เออสองตัวนี่
ๆเท่าใด
สามตัวนี่
เท่าใด
สามตัว
สามตัวป่ะ
ครับ 25,000 สามตัว
ยกคอกนี่เลยฝูงนี่เด้อ
25,000 สามตัวแม่ลูกตัวแม่เบิดสาม
แม่ทั้งสาม
ครับ
เมื่อนี่ 25,000ป้ามักเปิ่มจูเนียร์ตันห้องดีวะ <laughs> เอ้าพี่น้องครับทายงัวทายควายตัวนี้ครับเบิ่งเสียไปหลายได้อพี่น้องได้อคนจะลงให้หลายตอนนะ แต่ว่าคนอยู่ไทย 25,000สามโตแม่ทั้งสามโต
แม่เบิดสาม
สามโตเลย
เอาเงินมา
ก็เอา
เงินนั่น
เจ้าน้อยได้ขายในจุ้งไปจุ้งมาได้ขายแท้ละ
2,000เอาอยู่เลย
พูดนะ เขาหาซื้องัวเลี้ยงไอ้ควายเลี้ยงพี่น้องครับ 2,500 อ้ายก็ซื้อไปไว้นำกันทีละสามตัวนะ เอาไปขายตลาดอื่น
มันกระดุนเดียวกันนะนี่
เออ เอาไป ซื้อไป ซื้อไป นี่ ไป ตัวนี้ปิดกันขาย
กล้วยกูอีหลีตัวนี้ เอาไปมาสิพ่อค้ากล้วย
เพิ่นซื้อตัวนี้พี่น้องครับ
2,000
เพิ่นสิเอาไปใส่ตัวฝุ่นเด้อ สามเป็นหมู่กันสามตัวนะ
เออ เพิ่นจะไปไถ่ชีวิต
เออ ไถ่ชีวิตไป
ครับ
เอาตัวนี้เหลือสองตัวเท่าไหร่ สองตัวเท่าไหร่
เออ
สองตัวเหลือเท่าไหร่
23,000 ตัว
23,000 เนาะ ตัวนี้ขายไปไหนเนาะ เอาเบอร์มา เบอร์มา
093
093
431
431
6109
6109 เหลือสองตัว
อุบลตะการ
อุบลเด้อพี่น้องครับ ตะการห้วยฝ้ายพัฒนาหูเลย
เบนเอาดูไปผูกไงเล่า
หมด โอ้ย อะไรซื้องัวน้อยๆ ไอ้ควายน้อยๆ พี่น้องครับ มื้อนี้ตัวน้อยๆ ขายดีตะปกตะแปะนี่ ตัวละ 2,000 3,000 เนี่ย โอ้ย ไปแล้วตัวนั้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง จุ่มนี่มันโฮมเนี่ย เขามาอยู่ร่วมกันพี่น้องครับ ที่เขาซื้อไว้เขาก็มามัดไว้จังซี่ เตรียมขึ้นรถ โอ้ย ขึ้นรถบ่หน่อยเด้อพี่น้อง เตรียมขึ้นรถนี่ นี่เป็นนี่ตั้งแต่ผุ่นยาวจากหน้าจะฮอดข้างหลังนี่ นี่เตรียมขึ้นรถ ตัวซ้ำนี่ครับ เขาขายอะไรกันเนี่ย เอาเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้ก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เอา มัดไว้กันเรียบร้อยแล้วนี่ ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดตามให้โชคดีนิดนึง ไปแล้วครับผม ฮ้อนแฮงมื้อนี้